สวัสดีเพื่อนๆชาว SPECPHONE TV ทุกคนครับ เผยราคา ASUS Zenfone 5 2018 สเปค SD 636 กล้องคู่เริ่มต้น 13,000 บาท หลังจากที่เปิดตัวมาสักพักใหญ่ๆในงาน MWC 2018 ช่วงต้นปีที่ผ่านมา ในที่สุดก็ถึงเวลาที่ ASUS Zenfone 5 รุ่นปี 2018 พร้อมจะวางจำหน่ายเป็นครั้งแรกที่ไต้หวันและจีนแล้วครับ โดยราคาของมันเนี่ยไม่ได้เหมือนเมื่อ 3 ปีที่แล้ว เพราะราคาเริ่มต้นอยู่ที่ประมาณ 13,000 บาทเลยทีเดียว โดยสเปคคร่าวๆครับ หน้าจอ IPS ขนาด 6.2 นิ้วความละเอียด Full HD Plus อัตราส่วน 19:9 ชิปประมวลผล Qualcomm Snapdragon 636 แรมมีให้เลือก 4 แล้วก็6 GB ความจุ 64 GB ครับ กล้องหลังคู่ความละเอียด 12 ล้านพิกเซล f 1.8 และความละเอียด 8 ล้านพิกเซล เลนส์มุมกว้าง 120 องศา กล้องหน้าความละเอียด 8 ล้านพิกเซล แบตเตอรี่ความจุ 3,300 มิลลิแอมป์ความน่าสนใจนอกจากหน้าจออัตราส่วน 19:9 ที่มาพร้อมกับ Notch Screen แล้วเนี่ยฮะ ก็คงเป็นกล้องที่เลือกใช้เซ็นเซอร์ IMX 363 ความละเอียด 12 ล้านพิกเซล พร้อมกันสั่น OIS แบบ 4 แกน กับกล้องคู่อีกตัวที่เป็นเลนส์มุมกว้างนะครับ อีกทั้งระบบโฟกัสที่เป็นแบบ Dual Pixel Auto Focus อีกด้วย เพื่อนๆสามารถเข้าไปดูรายละเอียดทั้งหมดได้ที่ specphone.com ได้เลยครับ สวัสดีครับ